อีหลาเป็นได
อีน้องวินแหม่ เขาปานว่าขี่เครื่องบินละมื้อนี่
เว้าปานเคยขี่
โชเฟอร์น้ำมันหมดบ่นี่
บ่ครับ
สิเป็นจะได้ลงทุกข์บ่เนี่ย
โอ้ โอเค
อีหลาเป็นได
อีน้องวินแหม่ เขาปานว่าขี่เครื่องบินละมื้อนี่
เว้าปานเคยขี่
คิดว่าแหม มันบ่ได้เหยียบดินเนาะ
ปาด ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่
แม่น
สิมาอีกบ่
บ่
ไม่ได้ทดสอบ
มื้อนี้มันคุ้มค่าแล้ว
พอแล้วบ่เอาแล้ว
พอแล้วบ่เอาแล้ว
หน้าเลี้ยงเลยเบาหวานขึ้นบ่นี่
บ่เบาหวานบ่มี
มีแต่หยัง
มีแต่คิดอยากน้ำตาลเนาะยันนี่
นั่นล่ะเบาหวาน
โอ้ยไกลฮอดทางลิ้นใหญ่เหรอ
ทางลิ้นใหญ่ยังไดสะพาน
ฮะสะพานบ่
สะพาน
จังซี่มันลายตาแหม เดี๋ยวเห็นสะพานเป็นทางลิ้นน่ะล่ะ
มาคือนั่นฮอดแต่ว่า ว่ามันไกลๆบ่แม่นเด้อนี่
โดนโดน
เอาเอาคือสั่นสิเนาะมัน
นั่งเที่ยงที่รีบฝันถ่ายรูปเลยไว้มือ <laughs> โอ้ งวกหน้างวกหลังฝันหมาขี้เหี้ยละมือ
ใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว ครั้งแรกของผมคืออันดีได้มาเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ขาดข้องขาดข้องแนวใด ขาดข้องขาดข้องแนวใดเอียงก็เพลงเขื่อนลำปาวและสายลมบอยเย็นคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายเย็นรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลย้อยดอกกลางดิน ไปใส่บ่ได้แล้วบัดนี้เฮา
ก็สิได้อยู่แต่เฮียนนั่นตัว
โอ้ย มื้อนี้เฮาหาสอนไปนำบ่ไปกักตุนอาหารไว้
แม่นต้องหาไปไว้
เอาน้ำมันเหมิด
อันอันอันโชเฟอร์น้ำมันหมดบ่นี่
บอครับ
สิเป็นจะได้ลงทุกข์บ่เนี่ย
โอ้ โอเคให้แม่โดดกัน
ลงสุกขึ้นลงสุกกับเปียกตัว
โอ้ย ลงไปนี่มันสิมันสิลมบ่วะนี่
สวมหัวยืนมือพุ่นแล้ว
โอ้โอ้เขาเจ้าอยู่ไกลๆเขาเจ้าโอ้ มันได้หยังล่ะ
เอาบรรยากาศเด้ได้ได้มาเห็นบรรยากาศนี่เห็นบ่ มามา โอ้นั่นเด้เดี๋ยวสิพาไปถามเพิ่น
เอา ไม่หยังนั่น แม่แม่
ฮะ
อันนี้ไม่หยังนั่น
บอลเป็นงุ้มหอยเตะ
มีคนบ่นั่น
เพิ่นกำลังงุ้มหอยกำลังดำน้ำอยู่
มีมีมีคนบ่
เอากับคนกำลังดำน้ำอยู่
ป้ามันสิใจยาวแท้
เพิ่นมีเครื่องช่วยหายใจ
เด้
แม่นออกซิเจน
โอ
อยากได้บ่ออกซิเจน
้ บ่
<laughs> เอา คือรถเหมือนน้ำมันบ่
แม่น
คันห้างเหมือนน้ำมันอยู่กลางเขื่อนนี่จังไดเฮาอุ้ยอุ้ยนั่น
โอ้ยโตนแล้วอ๋อ
บรรยากาศเขื่อนลำปาวสุดยอดอีหลีนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มา นี่แหละ
โอ
ใต้สะพานเทพสุดา
้ยดีหายดีค่ะ
ใต้สะพานเทพสุดาเนี่ยครับ คันมีโอกาส
ชมวิวทิวทัศน์
มีโอกาสก็สิมาอีกอยู่
มามามา
เอาความหันคือว่าบ่
ตั้งสติได้แล้ว มาฮอดฟังแล้วฮอดจุดหมายแล้วแล้ว มาอีกคือเก่าคันมีคนเลี้ยง
เอาคันมาเจ้าของเสียงคิดว่าสิไม่กินเจ้าของฟรีติ
ไว้ตั้งแต่คาวินนี่ก็บ่แห้งแล้วนี่
แนวกินร้านใดแซ่บกว่าหมู่
ร้านบ่ได้ซื้อนี่แล้ว
เป็นไปน้ำกันได้อยู่ดอกเฮาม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 า
โอ้
เอา
โอ้
เป็นหยัง เอาเป็นหยังค่อยๆย่าง
โอ้ย โอ้ย บ่ตายแล้วเต้าตาย รอดตายรอดตาย ขวัญเอ้ยขวัญบึงร้อยเด่นอยู่ในน้ำหากินปูกินปลาอยู่ในน้ำก็ให้ขึ้นมากเลยเลยแบบมาอยู่ในเนี่ยในเคียงได้บาทนี่
เมื่อบ้าน
สิพาเมียบ้านเมียซอง
สารคามบ้านบักอ้าย
บ่อสารคามบ้านเกิดเมียงกองว่ามันไอ้ โอ้ยส่ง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 รอดตายรอดตาย โอ้ย มือรุ่นสิมาอีกอยู่เด้อขอโทษเปย
บ้านนั้นคือว่าสิบ่มาวะ
เอาได้กินของฟรีเนาะ